โอ้ดวงดาวดึกแสนนภาวคำดาวดาวฟ้าดาวดำลำไก่ ดาวลอยยิ้มเตียงตรงไหนต้องมีแสงแต่เติมใจต่อทำไมดวงดวงเดือน ดิชีวิตเกิดคมสั่ง ข้าไม่รักตามลำลำเดือนดาวลอยยิ้มเป็นเสมือนดังชีวิตใจเป็นเดือนไม่เหมือนหมู่ดาว เบื่อไรหนอจันจันทานข้าคอยแต่ความโศกเศร้า ถ้าควรถึงข่าวแต่เมื่อสองเรานะเจ้าตะนอนบอกกัน ชื่ออาไทยสุดใจ ชื่อ สุดตะพื้นตำตำคืนนั้น จันทใจดวงสวรรค์ออกความรักคือคำว่ากับนั้นเป็นพยาน เบื่อไรหนอจันจันทานข้าคอยแต่ความโศกเศร้า ถ้าควรถึงข่าวแต่เมื่อสองเรานะเจ้าก็นอนบอกกัน ชื่อนายไทยสุดใจ ชื่อ สุดตำพื้นตำกำคืนนั้น จันทใจดวงสวรรค์ออกความรักคือเขามันว่าจำนั้นเป็นพยาน อกพี่ครับน้องพี่มองจากของแสนแสบแสบช้ำเส้นดำยอดแปลกแปลกแสบเนื้อฝากคอง โอว่ากังหัน ทุกบ้านเบิดพระสมบัติเจ้าเรื่องอยากไปรู้อีกคน เจ้าคนเดินตอนก่อวัน ย่างเดือนสิบสองเมื่อคอน้ำลองไหลหลัง อยู่ไปอยู่คนละฝั่งฝั่ง แสบเนื้อตะคอง จูบจนบัดนี้ไปเห็นแต่ในชื่อของชื่อว่าแสนแสบคองเหมือนเป่าน้องต้องแสบแสน แสนแสบเป็นน้ำเส้นได้ชื่อของ ที่อยู่บนของของเหลี่ยมขวัญและกระชื่นชอง แต่คงยังจำหัวใจบัดบัดสะบัดจนอยากไปรู้อีกคน จะนึกหรือใดไม่รู้อย่างถือ แสนแสบเป็ดแบบเย็นได้ชื่อของที่อยู่บนของของเหลี่ยมขวัญแต่กระจืดทอง ต่อว่ากังหันทุกวันนั้นและจะบัดจนลึกเท่าไรไม่รู้อย่างถึง ลึกเท่าไรไม่รู้